สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอดมินมี Isuzu d-max นะคะ สี่ ประตู โฟร์ wheel ค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถยนต์ปี ศูนย์สาม ราคาเบาๆนะคะ มาให้ชมกันเนาะ คันนี้นะคะราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกท่าน ราคาถูกๆกันเลยทีเดียวนะคะ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ โฟร์ wheel ค่ะ เครื่องดีค่ะ ไม่มีไอนะคะ เกียร์ดี บอดี้เดิมค่ะ ไม่มีรอยชนนะคะ ระบบ โฟร์ wheel ก็ใช้งานได้ปกติค่ะทุกท่าน ยางใหม่นะคะ สีทำใหม่ทั้งคันนะคะ ใช้งานได้เลยค่ะ สนใจไปดูรถกันได้นะคะ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ คันนี้นะคะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท รถยนต์เกียร์ธรรมดาเชื้อเพลิงดีเซลค่ะ สวยพร้อมใช้นะคะ สนใจทักไปได้นะคะ เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปเรียบร้อยค่ะ ถูกใจยังไงแนะนำให้นัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองนะคะ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดค่ะ แอดมินก็เพียงมาแนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์แก่ท่านที่สนใจค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ